ผมนายปฏิพัฒน์ธนวงศ์เวชกุล
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อ
เดี๋ยวปฏิภาณผ่านเดี๋ยวเราทำว่าผ่านกับผม
นายสิริชัยรักษาเล่นชื่อ
บอได้ยินชัดเจนกับผมครูบ้านอยู่ใกล้ตรงสีนายอะไรนะ
ธีรพัฒน์ศรีวรุณครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ครับ
ผ่านนายนี้
อย่าลืมเสียกันสมองผู้พิทยา
กับผมนาย
ภาษาอังกฤษ
ผมนายเสียใจสว่างครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อ
อังกฤษอังกฤษ
ผมนายวัชระภูมิครับ
ชื่อเล่น ขอสาบานว่า
ขอสาบานว่า
ถ้า จากนี้ไป
ได้
ถ้าจากนี้ไป
กับผม
กับผม
ขาดเรียนอีก
ขาดเรียนอีก
ไม่ว่าจะวิชาของครูใดก็ตาม
ไม่ว่า
ว่าจะวิชาของครูใดก็ตาม
กับผม
กับผม
ขอให้
ขอให้
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสี่ยวอย่างเจ้าจะเอาอย่างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเล่นเราก็เห็นโตได้เสียวิสานั่งใหม่หรืออย่างเป็นพวนอันนั่นเจ้าไหมเอาอย่างนี้สาบานต่อหน้าคู่และเพื่อนเนี่ยมันธรรมดาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลได้อยู่นี่เอาอย่างนี้